งูสวัดเป็นเชื้อไวรัสเหมือนกันนะคะ และมีอาหารบางอย่างที่ตามความเชื่อของชาวบ้านก็คือมีของแสลง ยิ่งทานยิ่งแย่ลง วันนี้เรามาศึกษาเรียนรู้ไปด้วยกันนะคะ สวัสดีค่ะ ดร.วริศราดาวันนะคะ หมอปอสำหรับประเด็นในวันนี้นะคะ ก็ขอนำเสนอเรื่องโรคงูสวัดนะคะ ซึ่ง ก็นำเสนอต่อนะคะ จากเรื่องเริมนะคะ จะได้แยกออกจากอาการแตกต่างนะคะ งูสวัดเนี่ยมักจะขึ้นรอบตัวนะคะ จากส่วนกลางตัวนะคะ ก็คือบริเวณหลังหรือหน้าท้องไปข้างหลังนะคะ รัดโดยรอบนะคะ แล้วก็เป็นตุ่มเล็กๆๆเรียงๆติดๆกันนะคะ เดี๋ยวมาศึกษาเรียนรู้ไปด้วยกันนะคะ โรคงูสวัดนะคะ เป็นโรคที่เป็นผื่นหรือเป็นตุ่มน้ำใสที่มักเกิดรวมกันเป็นกระจุกตามแนวยาวของเส้นประสาท แล้วก็มีอาการเจ็บปวดมาก เกิดตามผิวหนังบริเวณใดก็ได้ทั่วตัว แต่มักเกิดที่ลำตัวบริเวณเอว สะโพกแก้มก้น โดยเกิดจากร่างกายติดเชื้อไวรัสชนิดเดียวกันกับไวรัสที่เป็นของโรคอีสุกอีใส ที่ชื่อว่า วาริเซลลาซอสเตอร์ไวรัสนะคะ หรือ VZV นะคะ ทั้งนี้เมื่ออีสุกอีใสหายแล้วก็ยังคงมีเชื้อไวรัสหลงเหลืออยู่ตามปมประสาทต่างๆ โดยเฉพาะลำตัว พอร่างกายอ่อนแอภูมิต้านทานลดลงนะคะ เช่นกลุ่มผู้สูงอายุหรือพักผ่อนไม่เพียงพอมีความเครียด หรือมีโรคเรื้อรังต่างๆ เช่นโรคมะเร็ง หรือรับประทานยากดภูมิคุ้มกันนะคะ ในกรณีที่ปลูกถ่ายอวัยวะนะคะ เชื้อไวรัสที่หลบซ่อนอยู่ก็จะเริ่มเจริญเติบโตและเกิดเป็นโรคงูสวัดได้นะคะ อันนี้เราจะได้เรียนรู้นะคะโรคงูสวัดเป็นโรคที่พบบ่อยได้ทุกอายุตั้งแต่เด็กไปจนถึงผู้สูงอายุ แต่ที่สำคัญมักพบในคนที่เคยเป็นอีสุกอีใสมาก่อนนะคะ และหลังจากอีสุกอีใสหายแล้วนานหลายเดือนหลายปีนะคะ หรือเป็น10ปีจึงเกิดโรคงูสวัดเกิดขึ้น เมื่อภูมิต้านทานของร่างกายอ่อนแอลงนะคะ ผู้สูงอายุบางท่านนะคะ ที่เคยมีความเครียดหรือเจ็บป่วยด้วยโรคมะเร็งนะคะ ปลูกถ่ายอวัยวะได้รับยากดภูมิคุ้มกันกลุ่มนี้นะคะ ก็มีความเสี่ยงส่วนสถิติโรคงูสวัดใกล้เคียงกันทั่วโลกก็คือมีประมาณ 1.2 ถึง 3.4 รายในประชากร 1,000 คนนะคะ ในแต่ละปีจะพบมากในกลุ่มอายุ 65 ปีขึ้นไปประมาณ 3.9 ถึง 11.8 รายในประชากร 1,000 คน นะคะ อันนี้ก็คือปัจจัยเสี่ยงนะคะของ งูสวัดนะคะ ได้แก่กลุ่มผู้สูงอายุผู้ที่มีภูมิคุ้มกันต้านทานโรคต่ำมีโรคประจำตัว มีภูมิต้านทานต่ำในกลุ่มโรคผิดปกติ เช่นโรคติดเชื้อ HIV โรคออโตอิมมูนนะคะ หรือกลุ่มที่มีโรคประจำตัวเรื้อรัง เช่นเบาหวาน โรคออโตอิมมูน โรคปอดนะคะ ปอดอุดกั้นเรื้อรัง โรคมะเร็ง หรือกลุ่มที่ใช้ยาสเตียรอยด์ต่อเนื่องนานๆ เช่นโรคภูมิแพ้หรือหอบหืดนะคะ ผู้ที่ใช้ยากดภูมิคุ้มกันจากการเปลี่ยนถ่ายอวัยวะ และก็กลุ่มได้รับยาเคมีบำบัดเช่นป่วยมะเร็ง แต่ยังไม่มีหลักฐานแน่ชัดนะคะว่าโรคนี้เกี่ยวข้องกับพันธุกรรม นะคะ ทั้งกับชนิดถ่ายทอดได้หรือถ่ายทอดไม่ได้นะคะ ก็สรุปว่าเกิดจากภูมิต้านทานที่ต่ำลง แล้วก็จากอายุที่มากขึ้นนะคะ หรือเคยเป็นอีสุกอีใสมาก่อนนะคะ สรุปว่ามีโอกาสจะเป็นงูสวัด อาการของโรคงูสวัดคล้ายไข้หวัดนะคะ โดยมีโรคหวัดนำมาก่อนประมาณ 2-3 วัน พอมีไข้สูงหรือไข้ต่ำก็แล้วแต่นะคะ บางท่านก็อาจจะไม่มีไข้ แต่จะมีอาการปวดศีรษะปวดเมื่อยตัว ปวดท้องอ่อนเพลีย ตากลัวแสง และมักจะเจ็บบริเวณที่ติดเชื้อมาก ทั้งที่ยังไม่มีผื่นขึ้นนะคะ หลังจากนั้นประมาณ 2-3 วันจะมีผื่นขึ้น ผื่นก็จะมีลักษณะเป็นผื่นสีแดง แล้วก็เริ่มคันเป็นทางยาวและไม่กว้างมากนัก เพราะเป็นทางยาวตามแนวขวางนะคะ ของเส้นประสาทของร่างกาย โดยมักเริ่มในแนวใกล้ๆกลางลำตัวตามแนวปมประสาท เช่น ลำตัวแขนขาตาหูนะคะ มักเกิดเพียงด้านเดียวโดยทั่วไปมักพบที่ลำตัวมากที่สุด นะคะ สิ่งสำคัญนะคะก็คือผู้ป่วยจะมีอาการคันในบริเวณผื่นที่เป็นเจ็บปวดมาก และปวดแสบปวดร้อน บางคนถึงกับมีอาการชาในบริเวณนั้น อาการปวดมักเกิดนำมาก่อนผื่นแดง และเมื่อเกิดผื่นแล้วอาการปวดก็ยังคงอยู่ และบ่อยครั้งเมื่อโรคหรือผื่นหายแล้วก็ยังปวดได้ต่อเนื่องอาจเป็นปีๆที่อาการยังปวดอยู่ และก็มีไม่น้อยนะคะที่ยังคงปวดในบางราย และถ้าภูมิต้านทานต่ำก็มักจะขึ้นอีกนะคะ อาการปวดมากจนต้องรักษาด้วยยาบรรเทาอาการปวดทั้งกลุ่มยาเสพติดหรือยาชาเฉพาะที่หรือฉีดยาชาเข้าเส้นประสาทเลยนะคะ นี่ก็คืออาการปวดรุนแรงขนาดนั้นเลยนะคะ ทั้งที่มีการศึกษาพบว่าอาการปวดเส้นประสาทตามตำแหน่งรอยโรคหลังโรคนี้หายไปแล้วหลังเกิดผื่นได้ประมาณ 1-2 วัน ผื่นจะกลายเป็นตุ่มพองตุ่มน้ำใส ตุ่มพองมักเกิดใหม่ตลอดเวลาประมาณ 2-3 วัน โดยมีน้ำใสๆในตุ่มแล้วค่อยๆเปลี่ยนเป็นตุ่มสีเหลืองกลายเป็นน้ำเลือดในที่สุด ตกสะเก็ดเป็นสีดำแล้วค่อยๆหลุดออกภายใน 2-3 สัปดาห์ อาจหายโดยไม่เป็นแผลเป็นหรือเป็นแผลเป็นหรือเป็นตุ่มพองแล้วติดเชื้อแบคทีเรียเพิ่มเติมก็ได้ แต่บางคนก็พบได้น้อยมากนะคะ ที่มีอาการดังกล่าวยกเว้นไม่มีผื่นขึ้น ก็มีโรคงูสวัดชนิดไม่มีผื่นนะคะ Zoster without herpes นะคะ ซึ่งเป็นโรคที่วินิจฉัยได้ยากมากนะคะ โรคนี้นะคะ โรคงูสวัดติดต่อได้ไหมติดต่อได้นะคะ จากการสัมผัสผื่นหรือตุ่มพองของโรค โดยผู้สัมผัสไม่ได้เกิดเป็นโรคเป็นงูสวัดแต่เกิดจากการเป็นโรคอีสุกอีใสเมื่อไม่เคยเป็นอีสุกอีใสมาก่อน และไม่เคยฉีดวัคซีนป้องกันอีสุกอีใสนะคะ หรือบางท่านเคยฉีดวัคซีนมาแล้วก็จะมีอาการได้น้อยนะคะ แพทย์วินิจฉัยโรคงูสวัดได้อย่างไรก็หนึ่งจากการซักถามอาการของผู้ป่วยจากประวัติการเป็นโรคอีสุกอีใสประวัติการฉีดวัคซีนอีสุกอีใสประวัติโรคประจำตัวต่างๆ การตรวจร่างกายและการตรวจลักษณะผื่นแต่ในคนที่ไม่มีผื่นเมื่อแพทย์สงสัยจะใช้การเจาะเลือดนะคะ ตรวจสารภูมิต้านทานหรือแอนติบอดีของโรคนี้นะคะ เพื่อจะได้วินิจฉัยได้อย่างถูกต้องมากขึ้นนะคะ รักษาโรคงูสวัดได้อย่างไร การใช้ยาต้านไวรัสคือคำตอบนะคะอะซิโคเวียนะคะ ซึ่งจะใช้ได้ผลดีลดความรุนแรงของอาการ แล้วก็จะหายได้นะคะ หลังรับยาประมาณ 3 วัน หลังเกิดผื่นไปแล้วนะคะ ทั้งยากินยาฉีดและยาทานะคะ ในกรณีที่มีความรุนแรงของโรคก็ขึ้นอยู่กับดุลพินิจของแพทย์ และนอกนั้นก็เป็นการรักษาแบบประคับประคองตามอาการทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นยาแก้ปวด ยาทาแก้คันนะคะ ยาบรรเทาอาการคันต่างๆ แต่ที่สำคัญก็คือควรจะตัดเล็บให้สั้นนะคะ แล้วก็ลับไม่ให้เล็บคมนะคะ เพราะว่าเผลอเกาเผลอลูบนะคะ จะยิ่งออกปวดออกร้อนมากขึ้น โรคงูสวัดรุนแรงไหม ปกติโรคงูสวัดไม่รุนแรงนะคะ มีการพยากรณ์ที่ดีของโรคนะคะ มักหายภายใน 2-3 สัปดาห์ และไม่ค่อยจะเกิดเป็นซ้ำ แต่เมื่อเกิดเป็นซ้ำมักไม่ค่อยเกิน 3 ครั้งนะคะ ใน 1 ปี แต่เมื่อเกิดนะคะ จะเกิดกับเส้นประสาทของกล้ามเนื้อ ทำให้กล้ามเนื้ออ่อนแรงอยู่ระยะหนึ่ง ไม่มีใครรู้ว่านานแค่ไหน ถ้าเกิดที่ตาอาจส่งผลให้กระจกตาอักเสบ ถ้าไม่ได้รับการดูแลรักษาถึงขั้นตามองไม่เห็นนะคะ เมื่อเกิดกับประสาทหูอาจหูหนวกได้นะคะ เมื่อเกิดโรคที่รุนแรงขึ้นนะคะ โดยที่ผู้ป่วยนี่ภูมิคุ้มกันต้านทานโรคต่ำ เชื้ออาจแพร่กระจายเข้าสู่กระแสโลหิตนะคะ ตรงจุดนี้นี่แหละที่เป็นจุดอันตรายนะคะ ทำให้เกิดภาวะเลือดเป็นพิษ หรือภาวะเป็นพิษเหตุเพราะติดเชื้อนะคะ ก่อให้เกิดโรคสมองอักเสบ ปอดอักเสบ ตับอักเสบนะคะ พอรักษาหายแล้วประมาณ 20% ก็ยังมีอาการปวดเรื้อรังนะคะ เป็นปีๆในตำแหน่งที่เกิดโรคมาก่อน นะคะ การดูแลตนเองนะคะ อย่างที่กล่าวก็คือถ้าเป็นก็สวมใส่เสื้อผ้าที่หลวมนะคะ ทาคาลาไมน์โลชั่นบรรเทาอาการคันนะคะ ร่วมกับการรับประทานยาแก้คัน ยาแก้ปวดนะคะ ถ้าซื้อยากินเองควรปรึกษาเภสัชกรก่อนเสมอนะคะ เพื่อความปลอดภัยในการใช้ยา และการประคบร้อนประคบเย็นนะคะ ก็ช่วยบรรเทาอาการปวดได้ แต่ส่วนใหญ่ประคบร้อนจะเอาไม่อยู่เลยนะคะ ยิ่งปวดมากขึ้น ก็เลยใช้วิธีการประคบเย็นจะดีกว่านะคะ รักษาความสะอาดเพื่อป้องกันการติดเชื้อแบคทีเรียซ้ำซ้อนของผื่นและตุ่มน้ำนะคะ ในกรณีที่จะมีการประคบร้อนก็คือไม่ปวดแล้วนะคะ ที่จะประคบเพื่อให้ยุบบวมลงนะคะ เพราะบางคนมีการอักเสบติดเชื้อนะคะ ต่อมานะคะ กลุ่มของ งูสวัดนะคะ ถ้ามีอาการผิดปกติต้องมาพบแพทย์ก็คือในกรณีที่ปวดมากหรือมีผื่นขึ้นมากตุ่มพองเป็นหนองนะคะ ต้องรับยาปฏิชีวนะ ซึ่งควรให้โดยแพทย์เป็นผู้สั่งจ่ายนะคะ ถ้ามีไข้ไม่ลงหลังจากรับประทานยาไป 1-2 วัน คนป่วยมีความกังวลในอาการที่ป่วยนะคะ ก็ต้องมาให้พบแพทย์ให้แพทย์อธิบายเข้าใจ และจะมาโรงพยาบาลในกรณีฉุกเฉินก็คือเร่งด่วนถ้าสมองอักเสบนะคะ ก็คือมีการติดเชื้อเข้ากระแสเลือดแล้วก็ขึ้นสู่สมอง จะมีอาการก็คือปวดศีรษะรุนแรง สับสนแขนขาอ่อนแรง บางคนก็ร่วมกับการมีไข้ มีอาการผิดปกติของตา ปวดเคืองตา ตาแดงมองเห็นภาพไม่ชัด หรือบางคนก็มีปัญหาเรื่องหูการได้ยินลดลง นะคะ ก็รีบมาพบแพทย์ เราจะป้องกันโรคงูสวัดได้อย่างไรมีวัคซีนไหมนะคะ ก็ป้องกันโรคงูสวัดได้ก็คือการหลีกเลี่ยงสัมผัสผื่นและตุ่มโรคของผู้ป่วยกลุ่มนี้ รวมทั้งตุ่มของอีสุกอีใสนะคะ โดยเฉพาะเมื่อไม่เคยฉีดวัคซีนมาก่อนนะคะ หรือไม่เคยเป็นอีสุกอีใสมาก่อน บางประเทศเนี่ยสหรัฐอเมริกาก็มีการแนะนำนะคะ ให้ฉีดวัคซีนป้องกันโรคงูสวัดแต่วัคซีนจะเป็นคนละชนิดกับวัคซีนป้องกันโรคอีสุกอีใสซึ่งเป็นวัคซีนที่ยังไม่แพร่หลายในหลายประเทศ โดยเฉพาะประเทศไทย ผู้สูงอายุประมาณ 60 ปีขึ้นไปในประเทศเรา ถ้าสนใจก็ต้องปรึกษาแพทย์เพราะราคาจะค่อนข้างสูงนิดนึงนะคะ งูสวัดห้ามทานอะไร อันนี้แหละค่ะเป็นดุลพินิจของทุกท่านเองนะคะ แต่ว่าก็มีการแชร์ประสบการณ์เอาไว้ในกลุ่มที่ยิ่งกินแล้วยิ่งแย่ลงนะคะ ก็คือเป็นความเชื่อส่วนบุคคล แต่ว่าก็ฟังไว้ก็ดีนะคะ เพราะว่าสิ่งเหล่านี้มันก็มีหลักการทางวิทยาศาสตร์ และก็ทางการแพทย์ที่อธิบายอยู่ เช่น ห้ามดื่มแอลกอฮอล์ เพราะแอลกอฮอล์จะไปกระตุ้นผิวหนังให้เกิดการไหลเวียนโลหิตมากขึ้น ทำให้ทำงานผิดปกติ ก่อให้เกิดอาการอักเสบบวมแดงมากขึ้น เร่งเชื้อให้กระจายไปทั่วร่างกายได้มากขึ้นแล้วก็ห้ามรับประทานน้ำตาลที่เป็นส่วนผสมของน้ำตาลทั้งหมด หรือใช้น้ำตาลปรุงอาหาร เพราะน้ำตาลจะเข้าไปกระตุ้นการอักเสบ ไปกดภูมิคุ้มกันร่างกายไว้ และผู้ป่วยงูสวัดบางรายเนี่ยมีอาการแพ้โดยเฉพาะกลุ่มกลูเตนนะคะ ซึ่งเป็นสารอาหารนะคะ กลุ่มประเภทข้าวสาลีนะคะ ถ้ายิ่งทานกลุ่มนี้ก็ยิ่งแพ้มากขึ้นนะคะ ผู้ป่วยงูสวัดบางรายก็มีโรคกำเริบจากการดื่มนมนะคะ ถ้าหยุดดื่มนมก็ดีขึ้นนะคะ ผลิตภัณฑ์ของนมบางอย่างก็แพ้ด้วย เช่นชีสเนย โยเกิร์ตไอศครีมนะคะ ถ้ายิ่งทานก็ยิ่งแย่ลงนะคะ แต่พอหยุดทานผลิตภัณฑ์ของนมแผลหายเร็วขึ้นนะคะ ห้ามทานเนื้อสัตว์แปรรูปกลุ่มเบคอนแฮมไส้กรอกนะคะ เพราะว่ามีกลุ่มโซเดียมค่อนข้างสูงนะคะ แล้วก็ทำให้ไขมันตัวไม่ดีนะคะ อิ่มตัวสูงขึ้นในร่างกายทำให้มีการอักเสบในร่างกายมากขึ้นส่วนกรณีของทอดนะคะ ก็กระตุ้นให้เกิดการอักเสบของโรคงูสวัดมากขึ้น ก็ควรหลีกเลี่ยง เพราะว่าทำให้การไหลเวียนโลหิตไม่ดีโดยเฉพาะกลุ่มโรคหัวใจ แล้วก็อาหารรสจัดต่างๆ เช่นเปรี้ยวจัดหวานจัดเค็มจัดนะคะ เพราะว่ากลุ่มนี้ส่งผลกระตุ้นให้ร่างกายทำงานหนักขึ้นนะคะ ซึ่งตอนนี้ภูมิต้านทานของไข้ลดต่ำลงอยู่แล้วนะคะ เราก็ควรงดอาหารรสจัดลง ผลไม้เปรี้ยวบางชนิดก่อสารภูมิแพ้ตามธรรมชาติ เช่นส้มมะนาวเลมอนแกรปฟรุตนะคะแล้วก็มีฤทธิ์ใกล้เคียงกับอาหารทะเลบางประเภท เช่น กลุ่ม กุ้งหอยปูปลานะคะปลาหมึกนะคะ อาหารหมักดองล้วนแต่กระตุ้นให้เกิดอาการแพ้มากขึ้นนะคะ กลุ่มฟาสต์ฟู้ดหรือที่เราเรียกว่าอาหารขยะหรืออาหารจานด่วนแล้วแต่เรียกนะคะ ก็อุดมไปด้วยแป้งน้ำตาลและไขมันชนิดไม่ดีนะคะ ก็เป็นอาหารที่มีแคลอรี่สูง ถ้ารับประทานมากเกินไปผู้ป่วยก็มักจะมีอาการอ่อนแอ เพราะว่ามีภาวะไขมันแล้วก็ความดันโรคข้ออักเสบเกิดขึ้นได้ง่ายนะคะทำให้เชื้อที่ซ่อนอยู่ในปมประสาทปะทุขึ้นมา ส่วนกรณีของผู้ป่วยบางรายที่ทานมะเขือเทศแล้วมีอาการแย่ลงนะคะ กลุ่มของมะเขือเทศมะเขือยาวมะเขือเปราะนะคะ เป็นพืชที่เป็นตระกูลเดียวกัน แต่พอไม่ทานมะเขือเทศนะคะ ก็ดีขึ้นเพราะว่ามีกรดบางตัวที่ไปเร่งนะคะ ปฏิกิริยาของไวรัสงูสวัดให้ปะทุมากขึ้นทำให้มีอาการปวดแสบปวดร้อนมากนะคะ อันนี้ก็แชร์ประสบการณ์นะคะ สรุปว่าถ้า ช่วงรอยโรคนะคะที่เป็นเนี่ยก็ใช้เวลาประมาณ 2-3 อาทิตย์นะคะ ก็มีอาการปวดทุรนทุรายนะคะ แล้วก็เป็นที่รำคาญบางท่านนอนไม่ได้ เพราะว่าออกร้อนออกแสบนะคะ การใช้น้ำแข็งก็ช่วยประคบลดอาการออกร้อนออกแสบได้นะคะ แล้วก็มีเทคนิคนะคะที่ เขาใช้กันแพร่หลายนะคะ ก็หลายอย่างก็ศึกษาดูภูมิปัญญาชาวบ้าน นะคะ บางท่านก็ประคบ น้ำยะนางนะคะ บางท่านก็ใช้ ยางกล้วยนะคะมาทา แต่ว่าทุกอย่างเนี่ยต้องได้รับการยืนยันจากคนที่เคยเป็นแล้วจริงๆนะคะ เพราะว่า วันนี้หมอก็ขอแค่นำเสนอเกี่ยวกับเรื่องอาหารบางอย่างที่มีฤทธิ์เป็นของแสลง แล้วก็วิธีการรักษาตามอาการนะคะ แล้วก็การดูแลสุขภาพโดยองค์รวม ก็สิ่งสำคัญก็คือพักผ่อนนอนหลับให้เต็มที่ดูแลตัวเองอย่างถูกต้องรับประทานอาหารให้ครบ5หมู่ ดื่มน้ำเยอะๆนะคะ แล้วก็ลดไข้ตัวเองให้ได้นะคะ แล้วก็เพื่อป้องกันภาวะติดเชื้อแทรกซ้อน ดูแลอย่างถูกสุขลักษณะ นะคะ แล้วก็คนที่เป็นก็ควรแยกตัวเองด้วยนะคะ สร้างภูมิต้านทานของตัวเองให้ได้ ถ้าภูมิต้านทานตัวเองอ่อนก็มีโอกาสเกิดขึ้นได้อีกนะคะสำหรับติดตามหมอปอนะคะ ก็ฝากติดตามและเป็นกำลังใจที่ Facebook ดร.วริศราดาวัน YouTube Hug Health and Herb แล้วก็ LINE แอดสแกน QR Code ตัวนี้นะคะ เพื่อสอบถามปัญหาเรื่องสุขภาพ แล้วก็สนทนา ด้วยศาสตร์ของภูมิปัญญาพื้นบ้านนะคะ แพทย์แผนไทย แล้วก็กลุ่มแพทย์แผนปัจจุบันเพื่อดูแลทุกท่านให้มีสุขภาพแข็งแรงขึ้นนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ก็รวบรวมเนื้อหามาถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ ให้คนอื่นได้รู้จักเป็นสะพานบุญองค์ความรู้ตัวนี้ ก็ยังมีเรื่องของการนำเสนอเชื้อไวรัสต่ออยู่นะคะ ตอนนี้เป็น EP ที่ 95 นะคะ เรื่องของไวรัส งูสวัดนะคะ ก็ฝากติดตามนะคะ คลิปดีๆ แล้วก็องค์ความรู้ดีๆนี้ได้นะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้กันและกัน ขอให้ทุกท่านผ่านพ้นสิ่งที่ไม่ดี แล้วก็เชื้อโรคได้ด้วยสุขภาพที่แข็งแรง ขอบคุณค่ะ